สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ Happy Valentine ทุกๆคนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนพบเจอกับความรักที่ดีนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวผิดหวังเรื่องความรักทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบว่าเป็นคนดียิ่งขึ้นในทุกครั้งที่เราผิดหวังนะถ้าเราเรียนรู้จาก ข้อผิดพลาดนะครับผมก็ คำเตือนจากชายวัยที่เกือบ40นะครับผมเรื่องความรักก็ หาความรัก ที่แบบว่าทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ นึกออกปะไม่ว่าจะมิติไหนๆนั่นก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีแล้วนะครับผมแต่ถ้ามีแล้วมันแบบ toxic หรือว่าแบบชีวิตมันแย่ลงอันนี้ก็อาจจะต้องทบทวนนะครับว่า เรามีหรือเราไม่มีดีวะนึกออกไหมนะครับผมโอเควันนี้กิจกรรม ROV ของเราแน่นเบิ่ม มากๆนะครับผม อันแรกเลยปัดขวาหาสกินเนี่ยเดี๋ยวผมไปรีวิวละเอียดนะครับผมเพราะว่ามันมีกิจกรรมย่อยๆจุกจิกก่อนครับมันมีสกินใหม่วาเลนไทน์ครับผมคือเอเลนดอร์กับคริกซี่นะครับผม สกินละนะไม่ใช่2อัน299นะสกินละ299ครับแต่ว่าเขามีกิจกรรมให้ทำบัตรลดเรียบร้อยแล้วนะก็จะเหลือสกินละ199นะครับผมสำหรับที่มันตรงแพ็คนะ คือถ้าใครเติมบน เว็บไซต์เนี่ยมันจะมีแพ็คพอดีคือ168บาทนะครับผม207คูปองหรือยังไงเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ209คูปองประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าใครที่เติมทางแชทนะก็จะมี148 185คูปองนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ถ้าแบบเหมา2สกินนะถ้าแบบว่าในกดในเว็บไซต์ครับมันจะเป็น323บาทได้406คูปองนะครับแต่ถ้าแบบตามที่ในแชทนะครับจะเป็น343บาทได้430คูปองนะ สะดวกทางไหนไปทางนั้นแล้วก็มันก็ยังมีขายตัวเห็นปะชิ้นส่วนข้างบนนะ69นะเดี๋ยวผมจะซื้อรีวิวก่อนอื่นเลยเห็นปะสกินละ199นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับตั้งตี้เติมความรักครับผมไม่มีอะไรมากเลยกิจกรรมนี้คือเพียงคุณเติมขั้นต่ำของเกมนะคือประมาณ10บาทหรือ9บาทนะครับเติมได้ที่เว็บไซต์ Gor Or For นะก่อนอื่นก่อนเราจะไปขอเข้ากลุ่มใครเราเติมตัวเองก่อน10บาทนะครับอย่างเช่นวันนี้ผมเติมเรียบร้อยแล้วผมก็กดสร้างกลุ่มนะครับผม ยืนกรุณาตั้งชื่อกลุ่มผมก็กลุ่ม Gor Or For อยู่แล้วของเรานะครับผม นี่มับเข้าไปพอสร้างกลุ่มสำเร็จปุ๊บ เราก็ต้องเชิญเพื่อนนะครับผม ทุกคนก็ไปหาเพื่อนๆหรือว่าผมว่าใน Community Open Chat ของผมเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆอยู่นะครับก็สมมุติว่าใครได้รับเชิญหรือว่ามีการโค้ดกลุ่มอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันจะมีเห็นปะ โค้ดเชิญเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาแปะกันใน Community คือคุณทำตัวเองก่อนเติม10บาทก่อนแล้วคุณก็ค่อยไปเข้ากลุ่มใน Community ผมน่าจะมีระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็แค่นี้ถามว่าได้รับรางวัลอะไรบ้าง ก็มีอีโมจินะครับ มีรูปโปรไฟล์ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับของ Valor Pass ที่ขายแยกนะครับ นี่อันนี้สำคัญส่วนประกอบคริกซี่ตัวใหม่นะครับผม แล้วก็นี่ได้ตัว สกินใหม่ล่าสุดของซิปน่าจะเป็น limited เขียวนะครับผมที่มันมาขายแยก Valor Pass นะครับผม มาหลังจาก อันเนี้ยไม่ต้องรีวิวหรอกเพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับผมไปแล้วก็เราไปดูครับว่าบัตรลดเอาจากไหนว่าที่พี่บอกนะครับโอเคบัตรลดอยู่อย่างนี้ทุกคนบัตรลดราคาสกินวาเลนไทน์นะครับก็ทำให้ได้แก๊งตรงนี้เอาไอ้ปีกเนี้ยอย่างละ20นะครับมาแลกบัตรลดตรงนี้นะครับกดตรงรูปหัวใจนะ แล้วก็หาคำว่าบัตรลดสกินวาเลนไทน์นะครับผมแลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะตกเหลือสกินละ199นะครับก่อนอื่นมีอีกโอ้โหชุดแต่ง69อ่ะซื้อไป นะครับผม
อารมณ์เสียอยู่เหรอ
อุ๊ย
มาคุยกับคริสซี่สิ
ก็ มันชอบเอาสีแลเนี่ยแม่งมาขายแยกนะ โอ้โห โอ้โหสวยมากเลยว่ะสีนี้ อ่ะใครอยากได้ก็โชคดีครับผม อันนี้อะไรเพื่อนอุ๊ย อุ๊ยมันมีกุหลาบมิตรภาพอย่างนี้แปลว่าอันนี้อาจจะได้ใช้นะใครที่มีกุหลาบเยอะๆเลิศเลยนะครับซึ่งผมอะดองไว้เยอะอยู่แล้วนะอ่ะไป
ปกติผีเสื้อ
เอเลนดอร์ก่อนนะครับผมเปิดตัวไป
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว แต่เราทุกคนก็มีขีดจำกัด
โอ้โห ขอบเขตมันชัดมากเลยนะสกินเดี๋ยวนี้นะ limited ส้มนะ แต่ว่าแท็กมันเป็นแท็กวาเลนไทน์นะทุกคน
อารมณ์เสียอยู่ มีอะไรให้ช่วยไหม
มีอะไรให้ช่วยปาล่านะครับผมแล้วก็ สกินของพี่เปา I have CPU ก็ทำ quest กันไปนะครับนานหน่อยทุกคนต้องใช้ความขยันเนี่ยเดี๋ยวผมได้พรุ่งนี้นะสกินของพี่เปานะไปเราไปรีวิวตัวเอฟเฟกของ Krixi กันก่อนเลยนะครับผมมาดูโมเดล ก็ ผมว่าปีกมันแข็งๆไปนะ มันแบบไม่ butterfly เลยอะแบบไม่ผีเสื้อเลยนะครับผมตีธรรมดาก็ตีเป็นแท่งๆอะไรอย่างนึงดูไม่ออกเลยจริงๆว่ามันธีมวาเลนไทน์นะครับรู้แค่ว่ามีแฟนเป็นถือว่าเป็นคู่รักแล้วใช่ไหม
ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
skill หนึ่งนะครับผมปาออกไป
โทษนะ
โหเข้าใจว่าใหญ่กว่านี้นะ คุณดูอย่างไอ้ skin มาลิสดิโหผีเสื้ออย่างกับแบบสีเหลืองแบบบานๆออกไปนะ ผมรู้สึกว่า ผีเสื้อเฉยๆนะ อ่ะ skill 2ครับ skill 2ก็ดูแบบไม่อลังการเท่าไหร่อ่ะแต่ว่ามันก็แบบความตัดขอบสีส้มส้มเขียวนะธีมของเขาเป็นส้มเขียว ก็ชัดนะฮะแต่ว่า
ข้างบนเป็นยังไงบ้าง
มัน199ทุกคนอย่าลืมตรงนี้ด้วยความจริงตรงนี้ว่ามัน199ไปครับ skill ultimate ครับ
นี่คืออาณาเขตของฉัน
อาณาเขตก็แอบชัดนิดนึงครับ ก็คือขอบมันชัดนะครับผมแต่ตัวดาวตกอ่ะไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าเทียบกับมาโจเฮเมะก็ยังอีกไกลนะครับผมเราจะไปเทียบกันได้ไงวะนั้น 5,000 อันนี้199 ถามว่าคุ้มราคาไหมสำหรับ199นะครับก็คุ้มนะทุกคนดูดีๆมันจะมีไอตัวดาวตกปกติมันจะเป็นแฉกๆก็แฉกมันชัดนะตรงเนี่ยตึกตึก ตรงที่ตัวคริกซี่อ่ะตรงฐานมันอ่ะแบบดาวตก6ลูกอ่ะปัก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 นะครับผมก็ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะปึ้ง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 มันไม่ได้เป็นจำนวนดาวตกนะครับผมมันเป็นจำนวนเวลาที่ ultimate จะหมดนะ เหมือนจะ ตัวหนึ่งจะโดนดาวตกไม่เกิน3รอบนะครับ ต่อการ ultimate 1ครั้งนะการกัด damage ก็ ดิวดีๆครับผม ไปเราไปเอเลนดอร์ต่อนะครับผม คือตัวมันฟาร์มเร็วดีนะครับผม แต่ว่าจะบางๆหน่อยนะ กดมึนๆหน่อย โอเคมา โมเดลเนี่ยเป็น เหมือนบุรุษขายเครื่องกรองน้ำครับผมแล้วก็ มีปีกอะไรสักอย่างห้อยๆอยู่นะครับผมแล้วก็ถือกระเป๋าแบบเครื่องกรองน้ำชัดๆนะครับ
ราชินีต้องหลับไหล
คุณมีประกันแล้วหรือยังนะครับผมนี่ตีธรรมดาฟึบ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
ฟึบ นี่เสียงก็เป็นเหมือนปกติครับทิ้งผีเสื้อมันจะเป็นไง ไม่ใช่ผีเสื้อจ้ะเป็นเครื่องเล่นแบบเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะลำโพงเห็นนะ ว่าแล้วเป็นไอ้นี่เซลล์ขายลำโพง
หว่านเมล็ดความสุข
นะครับผมนี่ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
และเราเก็บเกี่ยวมันใน
ดีดีดี โอเคไปครับปล่อยผีเสื้อมันจะปล่อยอะไร ปล่อยกระเป๋ามันนั่นแหละนะ ม็อบไปทีหนึ่งเดี๋ยวโทษนะครับมาถ้าม็อบเป็นไงฟึบ ผีเสื้อเพิ่งมาท่านี้จ้า โอ้โห โอเค นี่ทิ้งลำโพงไว้เอากระเป๋าไป มับเข้าไปผีเสื้อตามครับผมเรียบร้อยโอเคตามนี้นะทุกคน
เปื้อนเลือดอีกแล้ว
ฟึบ มึนที่เป่ง ใครเล่นเอเลนดอนเก่งนะปวดหัวได้นะไปดูสตรีมเมอร์เล่นเก่งๆอ่ะโอ้ปั๊บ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 ไม่ต้องดูครับผมถ้าเล่นเอเลนดอร์ช่องไหนเล่นเอเลนดอร์ผมข้ามผมเล่นเองยังโอเคเรายังโฟกัสที่เกมไงเรายังโฟกัสที่ตัวมันเองนะ ตามนั้นทุกคน
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
อ่ะโอเคก็
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ถือว่าสวยไหม 199 อ่ะสวยนะเว้ย
แต่มันก็สั่งสอนสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
เอาจริงๆก็ เทียบกับ199อ่ะได้เอฟเฟกต์เบอร์เนี้ยก็จัดเต็มอยู่นะครับผมหนึ่งอ่ะย้ำกันทีครับ1 skin ทางเว็บไซต์168บาทนะครับผม2 skin ทางเว็บไซต์คือ323บาทนะครับ1 skin ทางแชทก็คือคุณต้องไปนู่นเลย293บาทนะ แล้วก็2 skin ทางแชทก็เป็น343บาทนะครับสะดวกทางไหนเลือกทางนั้นนะครับผมไปรีวิวกิจกรรมไอ้ที่มันปัดขวากันดีกว่านะครับผมไปผมจะเว้นอันนี้เป็นเฟรมที่เราเล่นนะแล้วเดี๋ยวข้อมูลได้ขึ้นทางขวานะครับผมอ่านโอเค ทุกคนอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันย่อมดีเสมอนะไปเราไปอ่านกติกาครับผมเราต้องแก้หน้างานไปขออนุญาตมันจะตัวหนังสือมันจะเบลอๆนะ กิจกรรมนี้นะครับอันดับแรกเลยมา2อาทิตย์นะครับตั้งแต่วันวาเลนไทน์จนถึง28กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ยันสิ้นเดือนนะครับผม หมดเนี่ยคือตอนสิ้นเดือนนะ 11 โมงนะไอจังหวะเงินเดือนออกรีบมาเติมแล้วก็เล่นก่อน 11 โมงนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเจอสกิน ที่สนใจก็กดหัวใจหรือปัดขวาผมเน้นกดหัวใจดีกว่าชัวร์ๆเอาไม่เอากดแม่งปัดเดี๋ยวแม่ง โทรศัพท์เซ็นเซอร์ไม่ดีอีกนะครับผม หากไม่สนใจกากบาทหรือปัดซ้ายนะโอเค กดที่ไอคอนแชทคือสมมติว่าเราถูกใจแล้วเราต้องเข้าไปคุยถูกไหมทุกคนคุยคือการส่งหัวใจส่งกุหลาบอะไรก็ว่าไปนะ หลังจากที่กดสกินเข้าให้เข้าหน้าต่างแชทนะ ให้เลือกของขวัญที่จะส่งให้สกินเพื่อมีโอกาสรับสกินคือปัดอะปัดได้แบบ10 ครั้งทุกคนหลังจาก10 ครั้งก็คือจะคิด3คูปองนะโอเคแม่งงงชิบเป๋งคือเวลาแบบปัดแล้วเราอยากได้อะไรเนี่ยเราต้องเข้าไปคุยกับเขาต่อเนี่ยเราจะต้องใช้29คูปองนะสำหรับ Miracle นะครับเราต้องเอาภายใน3ชั่วโมงด้วยนะ29คูปองแล้วก็ใช้ดอกกุหลาบไม่ได้ด้วยนะครับผม ดอกกุหลาบจะใช้ได้แค่โอ้โห Extreme Limited ส้ม Limited เขียวเท่านั้นนะครับผม ส่วน Miracle บวกบวกหรือว่า Ultimate คือใช้คูปองล้วนนะโอเคอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะ แล้วก็นี่เขาจะมีตารางราคาเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Excel ให้นะครับผม มันจะมี Ultimate แบบพวก Alice Narcos เนี่ยคืออันนี้จะแพงหน่อย การันตีคือไอ้10เขาเรียกว่าอะไรวะ10ขั้นที่มันบอกเนี่ยคือเต็มที่คือ 1,960 คูปองเลยนะส่วนไอ้ Miracle อื่นๆแบบพวกลิเลียนาพลุนัตยานะครับ 1,380 คูปองนะอันนี้ไม่ใช่คูปองที่เราจะเสียนะอันนี้คือมัน เดี๋ยวต้องไปเล่นให้ดูก่อนนะแล้วก็อันนี้เป็น rate ต่างๆนานาซึ่งช่างมันไปก่อนมันจะมีปุ่มเห็นป่ะทุกคนสกินข้างบนเนี่ยคำว่าสกินเนี่ย ปึ๊บกดเข้าไปมันก็จะบอกว่าเรายังขาดอะไรอยู่บ้างครับอย่าง ID เนี้ยก็ขาดแบบ ลิเลียนาพลุนะ ขาดตัวอลิสนะครับผม ส่วนโอเค limited เขียวเนี่ยก็ขาดมาจ้านะ ส่วน limited ส้มยังขาดบัตเตอร์ไฟนะครับผมเพราะว่าอาจจะไม่ได้ซื้อ Valor Pass season นั้นโอเคเดี๋ยวผมเอา limited เขียว limited ส้มนะครับเพื่อ ความอยากรู้อยากเห็น แล้วผมเอาแบบ ลิเลียนาพลุ กับอลิสเลยนะครับผมจะได้เจ็บให้ดูด้วยนะทำกันขนาดนี้ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ให้พี่หน่อยเลยนะครับผมอ่ะ ไปถ้าเราเจอปุ๊บเรา เอาคือกดหัวใจอ่ะผมเอากดหัวใจ ยังไง ลิเลียนาพุอยากคุยด้วยเหมือนกัน ยังไงอ่ะ โอเค match อะไรคือ match คุณกดไลค์สกินนี้ โอเค เอาก็กดไลค์ตั้งแต่ไออ๋อโอเคแล้วคราวนี้มันจะมีหน้าต่างแชทเนี่ยทุกคน นี่เฮ้ยมัน match ปุ๊บมันให้เราฟรีก่อน2หัวใจใช่ไหมครับ เราต้องทำการคุย นะส่งอะไรให้ โอ้โห ส่งอีก8ชิ้นโอเคอ๋อเข้าใจแล้ว คือถ้าคุณส่งของขวัญเนี่ยยังไงคุณก็ได้สกินนะครับสรุปเลยราคาที่ผมจะโดนของลิเลียนาเนี่ย คืออันเนี้ยถ้าเหมานะมันก็จะตัดช่อง9กับ19ออกไปนะครับผมก็จะเป็น1,352 นะครับคือตามตารางที่ผมขึ้นข้างๆอ่ะแล้วก็หัก9กับ19ออกไปนะ วิธีเล่นก็เอานี้ก็จริงๆก็เล่นไม่ยากแล้วนะ <laughs> โอเคก็กดส่งเค้กไปนะครับผม ส่งข้อความไม่ต้องส่งข้อความเลยทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยมีเรื่องสนุกแล้วยังไง ผลลัพธ์ที่สร้าง AI ไม่ถูกต้องสมบูรณ์ ยังไม่พอ ขอเธอเดี๋ยวผมต้องเริ่มพิมพ์แล้วขอเธอค่ะ ขอเธอค่ะ คุณส่งช่อดอกไม้แล้วขอเธอค่ะเธอเรียกร้องอะไรอยู่หรอมาหาความสุขด้วยกันไหม เอาน้ำหอมไป มาเถอะน้อง มาเถอะน้อง มาเถอะน้องปั๊บเข้าไป มาร่วมสนุกด้วยกันสิมีแผนอะไรในใจหรือเปล่า ก็คืออยากได้ตัวน้องมาอยู่ใน ID พี่แหละไม่มีอะไร มันก็ create นะเอาสร้อยข้อมือเลยเหรอ มือซ้ายใส่แพนโดล่าแต่มือข้างขวาใส่เพชรก็ใช่นะครับผมแพนโดล่าไป แพนโดล่าไป เอาละยังไง นี่ไงมันอย่าปล่อยแพนโดล่าไปอีกครั้งเหรออาจจะมีเรื่องตื่นเต้นรออยู่ก็ได้นะ แล้วคือเมื่อไหร่ผมจะได้เนี่ยฮะคุณยังไงวะเนี่ยคุณหลอกผมไปเรื่อยๆเหรอ ฮะ เอาแหวนไปอีกไอ้หนุ่ม วงสุดท้ายพี่เลยนะ สุดท้ายพี่แล้วนะ โอ้โห วงสุดท้ายพี่แล้วนะส่งไป พร้อมแล้วหรือยังสนุกอีกรอบ แล้วผมยังไงอ่ะคือส่งปุ๊บมันมีโอกาสแบบเลื่อนขั้นเป็น 8-90 ป่ะวะถูกไหมอันเนี้ย เนี่ยผมส่งคุณแบบไม่มีใจอ่อนเลยวะแล้วถ้าผมส่งรถสปอร์ตไปก่อนแล้วยังไงอ่ะคุณจะขึ้นแบบบึบปับเลยป่ะ โอเคอ่ะลองครับ แพงสุดแล้วนะเนี่ย มับเข้าไป ดอกกุหลาบบวก135อะไรครับเนี่ย ถ้าแพงให้มันคุ้มค่าแล้วกันนะ คือแม่งมันใช้ Chat GPT คุยกับเราอะ หรือยังไงวะ แต่ว่าหัวใจผมก็ไม่ได้เพิ่มนะ ก็เป็น 8/10 นะครับผม อ่ะ ไปกันต่อ เฮ้ย หมดตัวแล้วนะ หมดตัวแล้วนะ นี่ประมวลผลอยู่ โอ้ย อย่าท้อไปเลยนะ บางครั้งก็ต้องเสี่ยงให้คุ้มหน่อย มาสร้างความสนุกต่อ สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ กาลีน่านะ ไป 249 จบ บาย อ่ะ คือสรุปเลย แม่งทำยังไงก็ได้ คุยยังไงได้ให้หัวใจ10 ถ้ามันแมทปุ๊บอ่ะ มันจะเพิ่มหัวใจให้เรานึกออกปะ อย่างเมื่อกี้ผมเริ่มด้วย2ไง ก็ ถ้าราคา 1,352 คูปองสำหรับลิเลียนาตัวนี้ผมว่าโอเคได้อยู่นะครับผม ไปขออนุญาตเดี๋ยวไปเติมคูปองเพิ่มแป๊บไม่ไหววะไม่ วิธีการเติมเกมที่ร้าน Gor Or For นะครับ ง่ายๆมากไม่ว่าจะเติมทางแชทหรือทางเว็บไซต์ครับ มาที่หน้าโปรไฟล์ครับ กดตรงนี้คำว่า Open ID เป็นตัวเลขนะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับผมแล้วส่งให้ทางร้านหรือว่ากรอกในเว็บไซต์ครับเดี๋ยวทางร้านเติมให้ตามราคาที่ลูกค้าอยากได้จับผม หลังจากเติมเรียบร้อยครับผมคูปองก็จะเด้งมาเลยนะครับผมเติมไปแบบ 3,720 คูปองอะนะ โอเค นี่แล้วก็รางวัลครับจะถูกส่งมาในจดหมายนะ Let's go รับเลย
ああ、すべてが最高にいい感じ。
สุเมธกา สุเมธกาจะจี้เลยนะ โอเค ตามนั้นนี่ได้กรอบมาด้วยนะครับ ไปเราไปเจออลิสมาจ้าแล้วก็บัตเตอร์ไฟกันต่อว่าจะเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยผมมีแชทคุยกับมาจ้านะ เดี๋ยวลองแชทคุยกับมาจ้าดู เพราะว่าเขาบอกว่าใช้ดอกกุหลาบได้นะ ดอกกุหลาบนี้เก็บไว้ทำไมอ่ะฮะ ส่งอีก10ชิ้น โอแพงไหมอ่ะถ้า10ชิ้นของตัวเนี้ย แล้วใช้ดอกกุหลาบยังไงวะเพื่อน บอกที ใช้3คูปอง ยังก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมไปปัดหาสกินที่ผมอยากได้ก่อน นี่ดอกกุหลาบตรงนี้ ดอกกุหลาบตรงนี้ ไว้ทำอะไร อ๋อ ดอกกุหลาบคือ เอาไว้สำหรับแลกคัมภีร์แดง หรือ แลกสิทธิ์ปัดฟรีนะครับผม อ่ะงั้นขออนุญาตกดแลกคัมภีร์แดงไปก่อน อ๋อ แล้วดอกกุหลาบน่ะ ก็มาแลกสกินต่างๆนานาได้ด้วยนะครับ คือแปลว่าที่ผมเสียไปเมื่อกี้ 1,300 อ่ะ ผมได้ดอกกุหลาบมาแบบเกือบ400นะ แปลว่ามันมีแถมสกินตรงนี้ด้วยนะครับผม แต่ว่า ก็แล้วแต่สะดวกครับผม ก็มาได้ตรงนี้ด้วย เอ้ย ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ มีการันตีให้ดู ถือว่าผมรู้สึกว่าเขา create ในการ คิดกิจกรรมมานะ เดี๋ยวขอแลกไอตัวสิทธิ์ปัดฟรีหน่อย โอ้ปัดฟรี10 ครั้งเลยเหรอ โอเค โอเค แลกไปเลยครับผม ไป คือปัดฟรีอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเว้ย ถ้ามันบอกว่าแบบปัดไม่ให้ซ้ำนะ โอเค อ่ะ ไม่เอา เว็บมันเด้งช้านิดหนึ่งทุกคน ปัดซ้าย อ่ะ ปัดซ้ายไม่เอา คุณกดไลค์ อ๋อ โอเค ทุกคนปัดขวากับปัดซ้ายนะ ขวาคือแม่ง เขาเรียกว่าไงเลื่อนจอจากซ้ายไปขวาคือการปัดขวานะ ผมก็ไม่ได้เป็นวัยรุ่น Tinder ด้วยอ่ะ ปัดซ้ายไม่เอาลิโป้ คุณปฏิเสธ ไม่เอา ฉันไม่อยากคุยกับแก บัตเตอร์ไฟผมปัดขวา <laughs> ใช้ปัดดีกว่านะ โอเค ว่าแล้วทำไมเด็กเดี๋ยวนี้มันชอบปัดนะ ผมเข้าใจกิจกรรมและ ถ้า limited เขียวเนี่ย ผมว่าเขียวกับส้มอ่ะ ไม่น่าสนใจนะ ถ้าตามตารางราคาที่ผม list มาให้นะครับ ก็คือตัว limited ส้มเนี่ย มันอยู่ที่ 900 เอ้ย 494 คูปองถูกไหม limited เขียวอยู่ที่ 132 อ่ะ ไม่คุ้มที่จะเอานะ ก็ผมรู้สึกว่าผมข้ามดีกว่า เดี๋ยวผมไปเอานาคอสก็นาคอสวะ แต่ว่าก่อนอื่นขอไปเอาสิทธิ์แลกฟรีมาก่อนนะครับ ฟรีอีก 40 ครั้งอ่ะทุกคน แล้วเดี๋ยว วันไหนถ้ามันเอาอลิสเข้ามาอ่ะค่อยว่ากัน นาคอส แมท อ๋อ ปัดขวาเมื่อกี้กูปัดขวาด้วย อันเนี้ยมันคือ 890 เพื่อน แล้วนายมาขายเรา 1,300 เราจะซื้อทำไมวะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ match ไม่ match ปัดผิด ซ้ายคือไง ซ้ายคืออย่างงี้ โอ้โห ชีวิต ชีวิต นาคอส เอ้า เฮ้ย อลิสเขาใส่มาแล้ว โอเค โอ้ ไม่ bug ละ สรุปไม่ bug นะครับผม เอา กดหัวใจ โอเค ไปคุยกับอลิสดีกว่า match ด้วย อลิสบอกว่า match เอาหัวใจไปบวก2ไปคุยเลย คุยเลย แล้ว skin นี้จบแล้ว โอเค มันก็คือ ตารางราคาที่ผมบอกนะ อลิส ถ้าผมจะโดนเต็มที่นะครับผม ผมก็จะเป็นตัว 1,912 คูปองนะ ถ้าตรงแพ็คร้านก็อาจจะแบบ 1,500 บาทนะ มันจะเป็น 1,920 คูปองนะ แพ็คนั้นแบบพอดีเป๊ะเลยนะ ถ้าปัดแล้ว match ก็ตามนั้นนะครับผม โอเค ค่อยๆส่งไปเหมือนเดิมนะ ไม่ขี้เกียจพิมพ์อะไรแล้วแม่ง ขี้เกียจคุยกับ AI แล้ว ส่งอย่างเดียวนะครับผม อันแรกเอาคอนเทนต์เฉยๆ สวัสดีจ้า มีอะไรช่วยหรือสอบถามไหมจ้า โอ้โห แค่ส่ง 69 คูปองนี่ มีอะไรสอบถามไหมอ่ะ ยังไง อ้าว ไม่มีอะไรจะคุยเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวสนใจเกมใหม่ๆ หรือชอบตัวละครไหน RV บ้างไหมแม่ชวนกูคุยด้วย อลิสครับ นี่ชอบอลิส เราก็จีบมันไปซะหน่อย โอ้ นี่ฉันเอง ดีใจนะที่ชอบอลิส ถามได้เลย ฉันสนใจเรื่องทริคในการเล่นเหมือนกันนะ ไป เราก็คุยกับมันไป ออกฟอร์ตี้ด้วยนะ ออกตัดเลือดด้วยนะ ออกตัดเลือดด้วยนะครับผม มับเข้าไป แน่นอนการตัดเลือดเป็นวิธีที่ดีเลยนะ แต่อย่าลืมมองหาตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยนะ ถ้าให้ อยากให้เราชนะ แล้วคือมึงคุยกับกูเนี่ย เต็มข้อเลย เต็มข้อแบบแมทแบบได้แค่2เลยเหรอเพื่อน โอ้โห อย่าเรียกสุ่มเลยครับ เรียกซื้อดีกว่า ไป อย่าเรียกสุ่มเลยครับ เรียกซื้อเถอะนะ นี่ประมวลผลเลย ประมวลผลเลย ได้ดอกกุหลาบมา65 อุ๊ย แฟนมันแท้ ใช่เลย เรียกซื้อเป็นตัวเลือกที่ดี แถมยังช่วยทีมได้เยอะ คืออะไรครับเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย ไม่คุยกับมันละ เสียเวลานะ ส่งไป แล้วหัวใจเพิ่มทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งนะครับผม เงียบไปเลยนะ ไม่คุยอะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่แบบ พอรู้แล้วก็เลอะเทอะนะครับผม แต่ราคาก็ เป็นไป คือถ้าแบบคนที่รอกิจกรรมอลิสอยู่อะ โอเคเลย ราคาเนี้ยโอเคเลย ไม่เกิน 2,000 เนี่ย happy เลยนะครับผม มาวันแรกนี่ร้านค้าพเนจร 2,700 อะไรอย่างงี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าหากว่างๆก็มาเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะ โอเค คุยจนครบหัวใจครบ10นะครับผม แค่นี้ เฮ้ย ไปเดทกัน ไปรับสกินในกล่องจดหมายนะครับผม ขออ่านกติกาคร่าวๆ ขออ่านแป๊บนึง ทำความเข้าใจแป๊บนึง เขาบอกว่า คือให้ส่งจนกว่าจะจีบติดอะ สรุปจีบติดคือได้ถึงจะได้สกินเนี่ย นึกออกไหม แล้วก็เอากุหลาบไปแลกเกลือต่างๆนานานะ ซึ่งตอนเนี้ย ก็ไม่มีอะไรให้แลกแล้วสำหรับผมนะ ดูดิ จบนะครับผม กิจกรรมนี้ก็ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างไร้ประโยชน์นะ แล้วก็เงาๆไป แล้วผมต้องเอาลูกแก้วมาอีก 50 ลูกนะครับผม แลกก่อน สรุปกันอีกครั้งนะครับ กิจกรรมนี้คือไม่มีอะไรมากเลย มันเป็นตามตารางที่ผม ขึ้นข้างๆเลยครับ คือมันจะมี Miracle แพง 2 ตัวคืออลิส แล้วก็ตัวนาคอสนะครับ ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่แบบ เหมาแบบ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้แมทมา 2 อันก่อนนะ คือ 1,960 คูปองนะครับ ก็แพ็คร้านกอฟอก็อาจจะต้องเป็นแบบ 1,598 บาทอ่ะ มันคือ เท่าไหร่อ่ะ 1,860 บวก 185 2,045 คูปองแพ็คนั้น หรือว่า ถ้าแบบว่า แบบได้แบบผมอ่ะ มันจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะ เดี๋ยวผมเซ็ตแพ็คในเว็บให้นะครับผม แล้วก็ ต่อไปครับ miracle ต่างๆนะ ลูบูก็ถ้าเกิดว่าลูบูเนี่ยตรงอยู่ที่ 1,300 นะ ก็อาจจะโอเคนะสำหรับลูบูนะแบบ มอทอสกับราสเนี่ยก็คือ 1,300 นะ เฉยๆเลย 2 ตัวนี้คือเฉยๆนาตาย่าเนี่ยเคยมาถูกกว่านี้นิดนึงด้วยนะ ก็นาตาย่าจำได้เลย 970 บาทนะ พันกว่าๆได้แล้วนะ โอเค ไปต่อครับ Ultimate เนี่ย 800 กว่าก็ อาจจะคุ้มก็ได้นะสำหรับคนที่แบบหาเจอ แต่ถ้าแบบต้องปัดจนเจอผมก็ไม่แนะนำนะครับ Extreme ไม่แนะนำเพราะว่ามันมีกิจกรรมที่ดีคือไอ้กล่องโอกาสที่2หรือว่าเรียกอีกอย่างในกล่องไม่พอใจเปิดใหม่อันเนี้ยเก็บ Extreme แต่ว่าข้อเสียของอันนั้นคือคุณจะเจาะจงตัวไม่ได้ก็ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวมันมากี่รอบก็เก็บไป Limited เขียวเนี่ยไม่แนะนำนะครับส้มก็ไม่แนะนำนะ แล้วก็เวลาไปสุ่ม Miracle นะครับเอาขยะมาแลก พวก heroic ต่างๆได้ด้วยนะอันนี้ดีนี่ดีตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวขอไปรับ ตัวของขวัญครับลุย
Get ready, formation. Pay attention to the leader's command.
นี่อันนี้ 1,910 เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้นะ โอเคก็ ไม่แย่ครับน้องเตี้ยนะแล้วก็ได้คัมภีร์50คัมภีร์50นี่คือ250คูปองนะครับลูกแก้วนี่ 1,500 คูปองพูดก็กระดากปากนะตอนนี้ขยะชัดๆนะครับผมได้กรอบอลิสด้วยนะ โอเค หมดนะครับทุกกิจกรรมที่ช่องกอฟอถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับเราจะได้วนมาเจอกันอีกแล้วการที่ Subscribe เนี่ยเป็นการช่วยผมขยายฐานคนดูนะถ้าคลิปว่าเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์นะยังไงกดซับให้กันหน่อยนะครับกดไลค์นี่เพื่ออะไรเพื่อให้เราวนกลับมาเจอกันครับแล้วก็ถ้าคุณจะหาร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้นะครับผมรีวิวเอาต้นทุนเนี่ยแทนที่เราจะไปจ้างแอดมินผมก็ยอมทำงานเองผมยอมเหนื่อยนะครับผมแล้วก็เอาต้นทุนต่างๆนานามาเจ็บให้ทุกคนดูทุกคนนึกออกปะโอเคหมดจริงๆครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายฟู้ เฮ้ย